เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน LEGENDS SHOP ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน LEGENDS SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของการ์ดสวมใส่ที่ใส่ในอาชีพพระนั่นเองนะครับผมว่าใส่อะไรบ้างดีนะครับผมเพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยถามเข้ามาใน live stream ตลอดนะครับว่าเฮ้ยพระเนี่ยใส่การ์ดอะไรครับอาวุธใส่อะไรโล่ใส่อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีคนถามมาเยอะแยะนะครับแล้วทุกครั้งที่ถามเนี่ยผมก็จะต้องถามกลับตลอดว่าเฮ้ยคุณจะเอาการ์ดเนี่ยไปใช้งานในด้านไหนจะเอาไปฟาร์มเอาไปซับเอาไปลง พี วี พี หรือยังไงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการ์ดสำหรับอาชีพพระกันนะครับ อ่าผมจะขอข้ามการ์ดบอสไปละกันนะเพราะว่าอ่ามันอาจจะยังเอื้อมเอื้อมไม่ถึงนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับแต่ใครที่เอื้อมถึงก็ลองดูได้เพราะว่าความสามารถการ์ดอ่าบอสเนี่ยกับการ์ดฟ้าเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ต่างกันแค่ความสามารถเปอร์เซ็นต์เลขมันเยอะขึ้นเท่านั้นเองนะครับโอเคมาเริ่มกันที่การ์ดอาวุธก่อนเลยนะครับอาวุธเนี่ยคุณต้องดูก่อนนะครับว่าตัวคุณนั้นเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วหรือยังหรือว่าเล่นมาสักพักตัวละครพัฒนาหรือยังนะครับหรือว่าเป็นมือใหม่เลยที่แบบว่าเพิ่งกระโดดเข้ามาในโลกของ rox นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดเป็นมือใหม่เลยช่วงแรกไม่ว่าจะเป็นพระสมุทรหรือพระคาถาโล่เนี่ยนะครับก็จะเน้นไปที่การ์ดไข่ปิโกปิโกครับเพราะว่ามันจะเพิ่มค่า haste ให้นะครับหกสิบหน่วยนั่นเองนะครับตัวนี้ก็สามารถหามาได้จากการหมุนตู้ทั่วๆไปนะครับอ่าหรือจะซื้อก็ได้นะครับแต่ขณะนี้เนเมซิสก็อ่ามันไม่มีคนขายนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการ์ดที่ <laughs> ไม่มีใครไปฟาร์มนั่นเองนะครับอ่าแต่ถ้าถามว่าการ์ดเนี่ยมีดีกว่านี้ไหมแน่นอนครับมีนะพอเพิ่มระดับขึ้นมาเนี่ยก็จะมีตัวนี้ Dagger Scale Pirate Card นะอันนี้ก็จะเหมือนกับการ์ดไข่ปิโกปิโกสองใบเลยนะครับคือการ์ดเกมนี้เนี่ยมันก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆตามลำดับด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเรามีการ์ดใบนี้แล้วการ์ดไข่ปิโกปิโกก็ไม่จำเป็นนะครับและอย่าลืมนะครับว่าส่วนอาวุธเนี่ยเราต้องใส่การ์ดทั้งหมดสามใบนั่นเองนะครับก็หาพวกการ์ด haste พวกนี้ให้ครบสามใบในช่วงเริ่มต้นคุณจะเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะนะโอเคเนาะอ่ะต่อมานะครับถ้าสมมุติว่าคุณขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วเนี่ยคุณก็จะมาใส่เป็นพวก Sidewinder ได้นะครับ Sidewinder ก็จะเพิ่มเป็น Final Haste สามเปอร์เซ็นต์ นะอ่าก็จะทำให้คุณเล่นได้ง่ายขึ้นอีกนะครับอันนี้เนี่ยดีกว่าตัว Haste หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อหลายๆคนเห็นเอ้ยอันนี้ต้องหนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้ สามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับแต่อันนี้เป็น Final Haste สามเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งมันจะให้ผลในการลด cooldown หรืออ่าลดแคลด cast time ได้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะดีสำหรับช่วง late game นั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับพอเราเล่นถึงจุดจุดหนึ่งแล้วที่เราแบบว่าเฮ้ยค่า haste เราพอแล้วเราอัปเกรดประดับเยอะแล้วอัปเกรด talisman เยอะแล้วหรือเรามีอาวุธเงาแล้วแล้วเราคำนวณดูแล้วว่า skill เราเนี่ยไม่เห็นจำเป็นต้องใส่การ์ด haste เลยเราก็พอแล้วอ่าเราสามารถใช้ได้ที่เลเวลเท่านี้เท่านี้ตามที่เราต้องการแล้วเราโอเคแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นการ์ดอะไรนะครับผมสำหรับพระเนี่ยก็มีหลายๆคนถามเข้ามาว่าจะใส่การ์ดวัวหรือใส่การ์ดบิ๊กฟุตดีนะครับผมอ่ะผมก็บอกตอบตรงนี้เลยนะครับสำหรับ Bigfoot เนี่ยพระเนี่ยเราจะใช้แค่แถวแรกนะครับคือ Holy Enhancement นั่นเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้เนี่ยก็คือทำให้การโจมตีธาตุ Holy ของเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับอ่ะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และซึ่งเกมนี้ การคำนวณธาตุหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้ผลค่อนข้างมากที่สุดนะต้องขอโทษด้วยนะอาจจะคลิปนี้อาจจะไม่ได้ test ให้ดูนะครับแต่ว่าอันนี้พูดให้ฟังละกันนะครับอ่าก็ถ้าเกิดคุณอยากเอาไปเก็บเลเวลนะครับเอาไปเก็บเลเวลคุณอยากไปแม็กนัสใส่มอนแรงๆอยากไป Sanctuary ใส่มอนแรงๆนะครับตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆนะครับเพราะว่ามันจะเพิ่ม damage ธาตุ Holy ของเราเนี่ยแรงขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใส่สามใบก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเทียบกับการ์ดวัวที่เพิ่มเป็น M Attack หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่ง แน่นอนว่าความแรงเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากเอาไปฟาร์มมอนอยากไปตีมอนแรงๆหรือเอาไปโซโล่ดันหรืออะไรเงี้ยบิ๊กฟุตดีกว่านะครับนะบิ๊กฟุตตอบโจทย์กว่าแต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเกิดคุณต้องการที่จะเอาไป support เพื่อนเอาไป heal เพื่อนเออแบบ heal เพื่อนแรงๆ heal เพื่อนให้เพื่อนแบบทีเดียวเลือดแบบกลับมาเต็มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณก็จะต้องไปดันค่า M Attack นั่นเองเพราะฉะนั้นการ์ดหมีนี่จะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับสำหรับการ heal นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยาก heal คุณก็จะต้องมาใส่การ์ดวัวนะครับที่เพิ่ม M Attack หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองสามใบนะครับ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ว่า การใช้งานของคุณเนี่ยเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับถ้าสมมุติว่าเฮ้ยเราเลือกได้แค่แบบสามใบอ่ะเราจะเลือกอะไรดีนะครับ ผมแนะนำว่าเลือกการ์ดวัวก็ดีนะครับเพราะว่าวัวเนี่ยคือมัน heal แรงขึ้นด้วยแล้ว M Attack ที่เพิ่มขึ้นตรงเนี้ยมันก็ทำให้ damage ของเราในการฟาร์มเนี่ยแรงขึ้นแต่แค่ไม่เท่า Bigfoot นั่นเองนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลือกละกันนะครับว่าชอบแบบไหนนั่นเองนะครับที่เหลือก็ไม่มีการ์ดอะไรมากแล้วนะครับสำหรับการ์ดอาวุธ เนาะการ์ดอาวุธที่เหลือมันก็แบบมีแต่ดูดเลือดอะไรเงี้ยซึ่งดูดเลือดเงี้ยพระก็ไม่ค่อยได้ใช้แน่นอนนะครับเพราะว่าปกติแล้วตัวเองก็ยืนอยู่ใน Sanctuary อยู่แล้วนะครับ heal อะไรอย่างงี้ heal ตัวเองอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็ไม่มีอะไรละสำหรับการ์ดอาวุธก็แค่นี้น่าจะเคลียร์เรียบร้อยนะครับก็ลองเลือกดูละกันนะอ่ะต่อไปนะครับการ์ดสำหรับใส่ เกราะนะครับผมการ์ดสำหรับใส่เกราะจริงๆก็ไม่ต้องคิดมากอะไรนะครับช่วงแรกๆเนี่ยก็ใส่เป็นเลือดไปเลยนะครับผมอ่ะช่วงแรกใส่อะไรนะครับช่วงแรกๆก็จะเป็นตัวการ์ด Piggy Card นะครับถ้าเกิดคุณมีการ์ดขาวในช่วงเริ่มต้น Piggy Card ก็ช่วยเพิ่มเลือดของคุณได้นั่นเองนะครับ อืม นะต่อมาก็จะเป็นตัว นี่ครับ Rocker Card นะครับก็จะเพิ่มเลือด สี่พันแปดร้อย นะครับอ่าก็อันนี้เป็นการ์ดขาวเริ่มต้นนั่นเองนะครับถ้าเถิบมาหน่อยนะครับก็จะเป็นการ์ดหมีนะการ์ดหมีตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่ม max เลือด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็จะช่วยให้เลือดของเราเนี่ยเยอะขึ้นมากนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการ์ดของ Sky p t i นะครับก็เพิ่มเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดฟ้าระดับสูงที่น่าสนใจนะครับถ้าเกิดไปฟาร์มได้แล้วหรือมีคนมาลงขายแล้วหรือแลกหน้าหอได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถแลกมาใช้ได้เพราะตัวนี้ก็ใช้ยาวๆนะครับผมอ่าแล้วก็ Diablo Card ครับตอนนี้ช่วงที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยก็มีกิจกรรมอยู่นะครับการ์ดใบนี้ก็สามารถซื้อมาใช้ได้นะครับเพราะว่ามันได้เลือด แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอช พี Regen สองเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยจริงๆมันน้อยมากนะครับ มันน้อยมากๆอาจจะมองข้ามไปเลยก็ได้นะครับอ่าแล้วก็จะมีคำถามเกิดขึ้นมานะครับว่า ทำไม เราไม่ใส่เป็นการ์ดแบบ Final M Def Final P Def หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นการ์ดป้องกันเลยล่ะครับนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าอ่ะมันก็ดีคนละแบบแน่นอนเลือดเยอะขึ้นแต่ถ้าเทียบกับการ์ดใส่การ์ดพวกนี้เนี่ย ถ้าแล้วโดนพวก Knight ตีอะไรอย่างเงี้ยไอตัวเนี้ยมันก็ทำให้โดนพวก Knight หรือโดนพวกสายกายภาพเนี่ยตีเบาลงแน่นอนนะครับแต่ส่วนใหญ่ๆที่เอาเลือดเนี่ยเพราะว่ามันครอบคลุมกว่านะเลือดเยอะเนี่ยคุณก็โดนได้ทั้งเวททั้งกายภาพแต่ถ้าเกิดคุณใส่เป็น เลือกแบบนี้คุณก็จะต้องมาเลือกว่าเฮ้ยผมจะกันกายภาพหรือผมจะกันเวทดีนะครับและอีกเหตุผลหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ย เลือกที่จะใส่การ์ดเลือดกันนะครับเพราะว่าพระเนี่ยพระคาทาโร่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะหรือพระสมุดก็ได้ในอนาคตนะครับมันต้องการเด้งเลือดนั่นเองนะครับการเด้งเลือดเนี่ยก็สำคัญและความแรงในการเด้งเลือดก็มาจาก Max เอช พี นะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดที่ตอบโจทย์นั่นเองนะครับรองเท้านะครับก็เหตุผลเดียวกันนะครับรองเท้าช่วงเริ่มต้นก็จะเป็นการ์ดชอนชอนนะฮะอ่าตัวนี้นะครับแล้วก็กระเถิบมาอีกก็จะเป็นตัวนี้การ์ดซอมบี้นะครับเลือด สี่พันแปดร้อย นะครับกระเถิบมาอีกก็จะเป็นหมาดำนะครับที่เลือด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมแล้วก็กระเถิบมาอีกก็จะเป็นการ์ด อ่ากอบลินนะครับผมอ่า dagger dagger goblin นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็เป็นเหตุผลเดียวกับการ์ดเสื้อนะครับอ่าผ้าคลุมก็เหมือนกันนะฮะผ้าคลุมช่วงแรกก็จะเป็นปิวป้าการ์ดนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็เป็นดัสติเน็ตนะครับแล้วก็เลื่อนต่อมาก็จะเป็นการ์ดนอนดินนะฮะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ การ์ดโหดนะฮะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการ์ดแมริโอเน็ตนะครับเห็นไหมครับว่าราคาก็จะแรงมาก แปดแสน นะ แปดแสน เลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับโอเคต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของการ์ดเครื่องประดับกันบ้างนะฮะ การ์ดเครื่องประดับเนี่ย ใส่ได้หลากหลายมากอ่ะคุณดูก่อนว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับมาที่การ์ดหนูก่อนนะครับการ์ดหนู หรือการ์ดครูเก้ก็ได้นะครับผมตัวนี้ก็เพิ่ม haste นะครับช่วงแรกเนี่ยยังไงเราก็ต้องการ haste เพื่อเราต้องการที่จะแบบว่าใช้ skill ในเลเวลสูงๆได้นะครับอ่าแต่พออัพของไปสักพักหนึ่งตีบวกขึ้นไปอัปเกรดขึ้นไปมีอาวุธเงาปุ๊บเนี่ยค่า haste ของคุณจะเริ่มแบบเยอะละเราก็จะถอดการ์ดพวกนี้ออกได้นะครับหรือถ้ายังไม่พออีกก็ใส่เป็น Soldier Skeleton เพิ่ม Final Haste ได้อีก สามเปอร์เซ็นต์ อนาคตคลาสสามมาอาจจะต้องใช้ haste มากกว่าการ์ดพวกนี้ก็เลยยังจำเป็นคืออาจจะได้เล่นทั้งต้นเกมแล้วก็ยันแบบคลาสสามเลยนะครับอาแต่ถามว่าถ้าพอแล้วล่ะพอแล้วจริงๆกับการลดไล่เนี่ยคือมันเยอะเกินไปแล้วนะครับยิ่งใครเล่นสมุดด้วยแบบโอ้โหมีสมุดเพิ่ม haste อีกนะ เอาไปทำอะไรนะครับอ่ะ การ์ดประดับเนี่ยเยอะมากนะครับคุณต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณจะ ซื้อการ์ดไปทำอะไรนะครับแน่นอนถ้าสมมุติว่าคุณซื้อไป เค วี เอ็ม จี วี จี การ์ดที่ตอบโจทย์มากๆของคุณตอนนี้คือการ์ดเงือกนะครับอ่ะนี่คือการ์ดเงือกกัน stun สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณใส่ได้สามใบนะเครื่องประดับใส่ประดับสองฮาริสหนึ่งนะอ่ะการ์ดนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆนะครับแล้วถามว่าการนี้ครอบคลุมยังไงนะครับก็สามารถไป เค วี เอ็ม จี วี จี ได้รวมถึงการฟาร์มเนี่ยก็ใช้ได้นะครับเวลาที่เราไปฟาร์มนะอย่างพระเราเนี่ยถ้าเกิดเล่นมาจนเลเวลหกสิบกว่าๆแล้วก็จะรู้กันดีนะครับว่าเวลาฟาร์มมูนักหรือบอลกันหรืออะไรก็ตามที่มันมี stun เนี่ย เราก็จะฟาร์มได้ยากถ้า damage เรายังไม่ได้แรงพอที่จะปิดมอนตัวนั้นได้เร็วนะครับตัวนี้ก็จะช่วยในการฟาร์มได้อีกด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับผมอ่ะหรือถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเอ้ยไม่อ่ะผมไม่เอากัน stun ผมไม่เล่น เค วี เอ็ม ผมไม่เล่น จี วี จี ผมอยาก Sanctuary แรงๆผมอยากฟาร์มแรงๆนะครับก็เลือกที่จะใช้เป็นพวกการ์ดซีรอมก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะเพิ่ม Final M Damage Bonus หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้นะส่วนการ์ดเฟนเนี่ยดีไหม Final M Pen หกเปอร์เซ็นต์ การ์ดนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่า ตัวคาถาของเราเนี่ยมันมี M Pen อยู่แล้วค่อนข้างสูงนะครับอ่าแล้วก็บวกกับมอนที่ยังอยู่ใน patch ปัจจุบันเนี่ย M Def ยังไม่ได้สูงมากนักนะครับเพราะฉะนั้นการ์ดใบนี้เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้แรงเท่ากับซีรอมนะครับอ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวละครแต่ละคนด้วยนะแต่อนาคตเนี่ยเวลาเจอมอนที่มันมี M Def สูงหรือว่าเราไปล่าบอสบอสมาเลเวลสูงขึ้นหรืออะไรเนี่ยการ์ดใบนี้ก็อาจจะตอบโจทย์กว่านั่นเองนะครับอ่ะโอเคแล้วมีคำถามเกิดขึ้นมานะครับว่าเฮ้ย แล้วการ์ดชูนะล่ะดีไหม แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ M Attack แปดเปอร์เซ็นต์ เลยการ์ดใบนี้ดีนะครับสามารถใส่ใน way ไหนได้บ้างนะครับผมอ่ะก่อนอื่นก่อนเลยถ้าสมมุติว่าเราเนี่ย เล่นพระคาถาโล่แล้วใส่โล่เป็นโล่ที่เป็นเพิ่ม M Damage Bonus เปอร์เซ็นต์เนี่ย ตัวนี้จะตอบโจทย์มากกว่าซีรอมนะครับอ่าซีรอมเนี่ยมันเพิ่ม M damage bonus อยู่แล้วนะครับ แล้วโล่เนี่ยถ้าเราบวกเยอะๆ M damage bonus เยอะๆอยู่แล้วเนี่ยเราก็ต้องการที่จะ boost M attack ขึ้นไปเพื่อให้ damage ของเราแรงขึ้นนั่นเองนะครับแต่แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใส่โล่ M damage bonus แต่คุณไปใส่โล่ M attack หรือโล่ M pen หรืออะไรก็ตามนะครับอ่าคุณใส่ใบนี้เทียบกับซีรอมนะ อ่าไอตัวซีรอมก็จะแรงกว่าเพราะว่าเราขาด M damage bonus เยอะนั่นเองนะครับอันนี้ต้องแต่ต้องลองดูด้วยนะเพราะว่าของแต่ละคนอัปเกรดไม่เท่ากันออฟแมวไม่เท่ากันตีบวกไม่เท่ากันนะหลักๆดูที่อัปเกรดกับตีบวกออฟแมวมันไม่เกี่ยวนะเออเพราะฉะนั้นต้องลองดูลอง test กันอีกทีหนึ่งนั่นเองผมก็เคย test ให้ดูในตัววิสาทที่เป็นคาถาโลเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองไปดูคลิปนั้นแล้วก็ตัดสินใจเอาเองก็ได้นะครับผมประมาณนี้อีกอย่างหนึ่งดีสำหรับพระเนี่ยคือการ์ดใบนี้เนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ย ฮิวแรงขึ้นได้นะเป็นการ์ดใบเดียวในการ์ดฟ้าเลยที่เพิ่มเป็น M Attack แปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากฮิวแรงๆการ์ดใบนี้ก็จะตอบโจทย์ของคุณมากๆนะครับใส่ได้สามใบนะอ่าประมาณนี้นะครับผมโอเคเนาะ ที่เหลือถามว่า มีประโยชน์ไหมเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นการ์ดที่มีประโยชน์ในอนาคตทั้งหมดพวกนี้ข้างล่างนะครับอ่าอย่าง Wormtail อย่างเงี้ยครับการ freeze จริงๆ Wormtail เนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยแต่ว่าหลักๆที่เราจะโดน freeze เนี่ยคือเราโดนแค่จากวิสาดแล้วก็ตัวพวกคราเคนในร้อยชั้นอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าโอกาสที่มันจะได้ใช้เนี่ยถ้าเทียบกับเงือกแล้วเนี่ยมันน้อยกว่านั่นเองนะครับแต่ใครจะซื้อเก็บไว้ก็ได้เผื่ออนาคตมีบอส Stormy Knight มีกามหรือมีการ์ดอะไรที่มันทำให้ force ได้เนี่ยก็จะได้ใช้งานแน่นอนนะครับส่วนการ์ดอื่นๆก็เนี่ยแหละจริงๆตาม meta เลยนะครับ meta ช่วงนี้มันเป็น meta ที่มันมี stun กันทุกอาชีพพระก็มีพ่อค้าก็มีทุกอาชีพที่ที่ที่มีตอนนี้มี stun หมดทุกอาชีพเพราะฉะนั้นการ์ดเงือกมาเลยตอบโจทย์นะครับพวกนี้ก็เดี๋ยวรอก่อนละกันคือน่าจะยังไม่ได้ใช้ในช่วงนี้แน่นอนนะครับอ่ะทีนี้มาดูในการ์ดของส่วนหัวกันบ้างนะครับ ส่วนหัวเนี่ย ก็จริงๆการ์ดขาวเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับการ์ดขาวเนี่ยผมมองข้ามไปเลยละกันนะครับมาดูที่การ์ดฟ้าเลยนะครับการ์ดฟ้าเนี่ยก็มีหลายอย่างนะครับที่เราสามารถใส่ได้นั่นเองนะครับใบแรกคือการ์ดมดเขียวนะครับมดเขียวเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นสาย support ต้องการที่จะ heal แรงๆนะครับการ์ดมดเขียวเนี่ยก็จะตอบโจทย์นะครับอ่าแต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะ damage แรงๆคุณก็ใส่เวอริดการ์ดนะครับที่เพิ่ม Final M Damage Bonus หกเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากกว่าในการฟาร์มนั่นเองนะครับอันนี้ก็เหตุผลเดียวกันครับกับการ์ดวัวกับการ์ดบิ๊กฟุตนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดคุณต้องการฟาร์มแรงๆ damage แรงๆใส่เวอริดการ์ดได้นะครับแต่ถ้าคุณต้องการ heal แรงคุณก็ใส่ตัวมดเขียวนั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้นะครับมันมีการ์ดกิจกรรมที่ดีกว่าการ์ดเวอริดนะครับนั่นก็คือการ์ดเบนิมารุนั่นเองนะครับ การ์ดใบนี้เนี่ยเพิ่ม Final M Bonus แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งแรงกว่า เวอร์ลิตแน่นอน สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดใครหาใบนี้มาได้แล้วต้องการจะทำ damage ในการฟาร์มเนี่ยใบนี้ก็จะตอบโจทย์คุณมากกว่านะยิ่งคุณใส่ได้สามใบ คุณจะได้มากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับ เราใส่เบนิมารุสามใบเนี่ยเหมือนกับเราใส่เวอร์ลิตสี่ใบเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะสุดกว่านั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับ เราพูดถึงการ์ด heal การ์ด damage ไปแล้วมีการ์ดอะไรอีกที่น่าสนใจสำหรับสายพระนะครับสำหรับสายพระเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนเล่น เค วี เอ็ม จี วี จี เนี่ยคุณเลือดเยอะคุณจะเจอปัญหากับการโดนพิษนะครับอ่าการโดนพิษแล้วก็ลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าคุณจะเลือดเยอะแค่ไหนยิ่งเลือดเยอะยิ่งโดนแรงนะครับการ์ดใบนี้นะครับจะเป็นการ์ดที่ตอบโจทย์คุณนะ Poison Resist สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้จะช่วยให้คุณเนี่ยต้านทานสถานะพิษ นะก็คือใส่สามใบนะครับคุณจะโดนพิษแค่แบบว่าแป๊บเดียวจริงๆนะ อ่ามันจะลดระยะเวลานะเออลดระยะเวลาก็คือสมมุติว่าคุณโดนพิษหนึ่งวิ หรือกี่วิก็ตามนะครับมันก็จะลดเป็นเปอร์เซ็นต์ไปถ้าคุณใส่สามใบเนี่ยคุณจะติดแค่แบบแป๊บๆเลยแล้วหายเลยนะใบนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ อีกใบหนึ่งเป็นการ์ดที่แบบว่าเหมือนบังคับมีของพระสายสมุทรเลยก็คือ Nightmare Card นะครับใบนี้เนี่ยทุกๆห้าวิจะฟื้นฟู เอช พี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้น่าสนใจมากๆนะแต่ส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้ลอง test นะครับเพราะว่าเก็บเลเวลไม่ถึงนะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอดูก่อนลอง test ดูก่อนว่าจะดีขนาดไหนนะแต่ถ้าเข้าที่อ่านดูแล้วเนี่ย น่าจะดีกับพระสมุทรมากๆทำไมถึงดีกับพระสมุทรนะครับเพราะว่าตัวพระสมุทรเขาเนี่ยไม่มีโล่ที่เด้งเลือดเหมือนพระคาทาโล่นะครับตัวนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับพระสมุทรนั่นเองนะ ถามว่าคาทาโล่ใส่ได้ไหมคาทาโล่เนี่ยก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันก็ทำให้ตัวเราเด้งเลือดได้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดเก็บมาได้หรือฟาร์มถึงอะไรอย่างเงี้ยจะมา test ให้ดูอีกทีหนึ่งละกันนะฮะโอเคคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ คร่าวๆนะส่วนตัวผมก็ยังไม่มีการ์ดทุกใบนะครับที่ผมได้พูดไปนะฮะแต่ก็ดูจากการรีวิวของเพื่อนๆในกิลด์มาบ้างแล้วนะครับแล้วก็รวมกับตัวเอง test เองด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ